ฮะ อะไรพวก อืม สามสิบ อะไรคือ อะไรคือ
เอาผู้สื่อข่าวมาจากทางไหนวะ
ผู้สื่อข่าว ครับ อืมอืม
ผู้สื่อข่าวเหรอครับช่องไหนครับ
ครับ ต้องหาบางใจ ยูทูบ ช่องเห็ด ฮะ
ถ่ายเลย ย่างไปกระทายเอาลูก
อืม หาไปที่หรอมึงไม่ยังหรอ
เลยงามๆถ่ายลูก
ครับ
มาสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉา รับก่อนนอนเด้อ
ในบ้านมึง
บ่ได้หลายคำปานใด
ไหมนะ
อวัตตังมะยามาริตพัง
ดูโป้ซื่อๆยังบ่
คือคาถาภาวนา
เพิ่นบ่
ตั้งกาย ภาวนากูเมื่อใดอย่าขาดเลย ชื่อไว้เด้อคาถาเด้อ
ครับ ช่วย
แปลว่าแนวไหนบ่ อยากคุณจักครับแปลแปลอยู่ว่าบัดนี้
คันมาพ่อคันหลานกูเป็นนั่นนั่นกูเอาตีนใส่เลย
ที่บอกครับแปลให้เด้อไปเด้อตั้งแต่ฟังเด้อ เราจะต้องตายแน่ๆคือคำแปลได้นี่ คือคำแปล เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเคยถามพระอานนท์ พระอานนท์เธอนึกถึงความตายวันละกี่หน
สมัยตั้งแต่
พระพุทธเจ้าเป็นผู้ถาม
ยกคือว่า
พระอานนท์เลยตอบพระพุทธเจ้าว่า
หูยาวกันไปมันเลี้ยงตัว
ข้าพุทธเจ้านึกถึงความตายวันละร้อยหนพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าแม้อานนท์เธอนี้ช่างประมาทในชีวิตซะเหลือเกิน นึกถึงความตายวันละร้อยหน อาตมานี้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้ว ยังนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ไหน ให้นึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เด้อ
ของหนึ่งเข้าเดียวมาเหยียบแถวนี้
คือไม่ประมาท
ไปลงไอ้นี่แหละ
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรเราก็อย่าประมาท
ฮะ
ตั้งแต่เล็กจนถึง
แต่บ่
เราสร้างบุญมาพอหรือยังถามใจตัวเองนะ
ขยาย
บุญมันบอกในบางคนว่าที่สร้างมาตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดจำความได้มา ลงวัดจักเทือจำได้อยู่บ่
แต่บ่
ใส่บาตรจักเทือจำได้อยู่บ่ เออ ถ้าคิดว่าตัวเองยังทำน้อยก็เร่งรีบ ขวนขวายทำไว้เยอะๆเด้อ
กับราคามาเนี่ย
เป็น
มือมือบ่มือบ่
ตัวเราไป
มือ
หมื่นเท่าไหร่
มือบ่มือบ่
เงินฝากในธนาคาร
เอาหมื่นเก้าพุ่นน่ะจ่ายมาเลย แต่ว่าซื้อจังหวะไม่
ฝากไว้ธนาคาร
อย่าเลยมาใส่ปากกาโลได้
เงินที่เราเอามาทำบุญนั้นเป็นของเรา
ผมมึงกับหมื่น
มือบ่
เออกูจ่ายหมื่นเก้ากูถือยังไม่กูจังได้เลย
ศาสนา มาเป็นบุญให้ทานนี่แหละเป็นของเรา
โอ้เจ้าฟังออกแบบ
ส่วนที่เราเก็บไว้ในธนาคารเป็นของคนอื่น
เออ
เพราะฉะนั้น พระเจ้าเป็นญาติทางใด อาทาสิเม หลวงพ่อพระครูเป็นญาติทางไหนกับโยมแม่ไข่กาผู้ที่จากไป เพราะว่าอาตมากับมาเอาผู้ไปเที่ยวอยู่ตลอด เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ในนี่ละ ก็ถือว่าเป็นญาติกัน เด้อ จังได้มาเทศ เทศกับเทศ ไม่ได้เทศหลายดอก มาเป็นญาติเป็นมิตรกันอาทาสิเม อากาสิเมคนตายเป็นญาติทั้งใดกับเจ้าเจ้าจังมาในงานนี้ นี่คือความหมาย ญาติมีตาสขาจะมีเป็นญาติทางไหน ผู้บางคนก็เป็นญาติทางพ่อผู้บางคนก็เป็นญาติทางแม่ ผู้บางคนก็เป็นดองกันก็มีเป็นเชี่ยวกันก็มี เมื่อนี้เป็นคืนสุดท้าย ญาติโยมก็มากหน้าลายตา อยากมาฟังเทศน์ฟังธรรมแน่ ท่านใครอยากได้บุญให้เข้าวัดฟังธรรมฟังเทศน์ ท่านอยากเกิดเหตุก็ให้ไปตีหัวเขา ท่านอยากผ่าเงาให้เขาห่ม ถ้ายืนตากแดดจะเห็นเงาเจ้าของมันบอก ท่านอยากผ่าเงาให้เขาห่ม ท่านพักอยากสร้างคนจนให้เป็นลูกเขยคน ท่านอยากทุกข์อยากจนให้เล่นเบี้ยเล่นโบ ท่านอยากมีโชคมีลาภให้ค้าขายให้ถูกต้อง ท่านค้าขายบ่ถูกต้องค้าขาดจำห่ำคนนั้น โบราณคนสอน เพราะฉะนั้น บุญใดกุศลใดที่โยมแม่ไข่กาได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ตลอดทั้งบุญกุศลที่ลูกหลานญาติมิตร ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลนั้นจงได้มารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ส่งดวงวิญญาณของแม่ไข่กามิควาฬ ไปสู่สวงสวรรค์ และขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลนั้นจงได้สะท้อนย้อนกลับมายังเจ้าภาพตลอดทั้งญาติทั้งมิตรที่มาร่วมในการในงานในวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ
ครับ
จงพลันสำเร็จทุกเมื่อทุกท่านทุกคน
เขาบวชในคุกที่
สำหรับการแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ปีละห้าปีละนะ